ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Explore Technical นะคะ ภาพรวมของราคาหุ้นแสนสิริจริงๆแล้ว สี่ วันเขาขึ้นมาแรงพอสมควรนะคะ จากบาท ห้าสิบ ขึ้นมาแถวๆบาท หกสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด แบบนี้ ระยะสั้นสัญญาณเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราจะถือลงทุนลุ้นปันผลอย่างที่พี่บัตรแนะนำทำได้ไหม สัญญาณทางเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ พูดคุยกันค่ะกับพี่มาร์คสมนึกจันทร์รัศมีค่ะ พี่มาร์คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพของแสนสิริก่อนเนี่ยเราเห็นราคาหุ้นกูแท่งเขียวขึ้นมา สี่ วันเลย
ครับ
ถ้าระยะสั้นลุ้นต่อได้ไหม แล้วก็ถ้าเกิดระยะยาวจริงๆ เราอยากจะได้ปันผลสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราดูยังไงบ้างคะ
เอ่อ มองในแง่สัญญาณนะครับ ดูสัญญาณระยะกลางก่อนนะครับว่าตลาดระยะกลางเป็นยังไงสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูจากภาพด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพของของตัวทิศทางเนี่ยการฟื้นตัวของตัว pattern นะครับจะเป็นลักษณะการ rebound ทางเทคนิคนะครับ แล้วก็จากภาพเนี้ยถ้าเราดูจริงๆเนี่ยยังไม่เห็นการเปลี่ยนทิศทางอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้น ในภาพระยะสั้นที่เมื่อกี้เกริ่นมาว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นใน สี่ วันทำการเนี่ย ในทางเทคนิคมองเป็นการฟื้นตัวทางทางเทคนิคระยะสั้นนะครับ หมายถึงมีการ rebound ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การ rebound ต่อเนื่องเนี่ยถ้าเราพูดถึงการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับใน ตัวเป้าหมายระยะสักสัปดาห์หนึ่งจนถึงไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยจะเป็นลักษณะการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าระยะทางคงได้ไม่เยอะนะครับ ประเมินจากภาพตรงนี้ถ้าเราให้อย่างมีนัยสำคัญเนี่ยตัวที่จะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับอยู่ประมาณสัก บาทแปดสิบนะครับหรือว่าไม่เกินบาทเก้าสิบนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในทางเทคนิคก็ถือว่ามีความเสี่ยงในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นที่ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับดังนั้นตัวฟิลเตอร์ที่เราใช้นะครับก็คือถ้าเกิดไม่หลุด ระดับบาทหกสิบนะครับก็จะทำให้ตัวหุ้นตัวนี้มีทิศทางการปรับตัวเพื่อเป้าหมายดังกล่าวครับ
ภาพระยะสั้นที่พี่มาร์คบอกคือค่อนข้างที่จะดีทีเดียว ลุ้นกับการที่จะไปทดสอบกับจุดสูงสุดเดิม ก็คือบาทแปดสิบนี่คือจุดแรกที่เป็น high ด้านซ้าย
ใช่ครับ
หรือบาทเก้าสิบด้วยซ้ำ อันนี้คือเข้าสูตรว่าเจาะ
เออ
high มีโอกาสทำ new high
ใช่ครับ
เพียงแต่มันขึ้นมาแรงก็ต้องระวัง
ใช่ คือคือตัวเนี้ยเนื่องจาก sentiment ตลาดไม่ได้ถือว่าเป็นบวกมากนะครับดังนั้นเนี่ยการแกว่งตัวของตลาดก็จะมีผลต่อเขา
ค่ะ
อีกทั้งเขาเองเนี่ยขึ้นมาในลักษณะที่ขึ้นมาด้วยความชันค่อนข้างสูง ดังนั้นคนที่ต้นมีต้นทุนต่ำกว่านะฮะในที่นี้อาจจะแถวๆสักบาทห้าสิบบาทสี่สิบเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เเวลาขึ้นมาในราคาปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะถูกขายนะครับ ดังนั้นช่วงแรกเนี่ยที่มีการขึ้นไปลักษณะแบบเนี้ยต้องมองตัวเลขที่ใกล้เคียงแล้วก็ต่ำที่สุดไปก่อนนะครับงั้นเราก็เลยประเมินที่ไฮเดิมไว้ก่อนนะครับว่ามีโอกาสครับผม
ค่ะ งั้นก็คือคนที่มีต้นทุนต่ำขึ้นมาแถวนี้อาจจะต้องระวังแรงเทขายหรือจะเก็บกำไรขึ้นมาก่อนก็ได้ แต่ถ้าจะ
คือ
follow buy นะค่าบวกที่เกิดขึ้นณวันนี้เลย ก็ต้องมีจุด stop loss ด้วย
ใช่เพราะว่าลักษณะของการเล่นอย่างที่บอกว่าเราเราเข้าถ้าเกิดเราเข้าในจังหวะที่ช้า
ค่ะ
นะครับความเสี่ยงจะสูง ดังนั้นการที่ราคาเขาบวกมาสี่วันทำการแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าเรื่องของการขายเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราจะเห็นได้ง่ายนะครับงั้นฟิลเตอร์ที่ให้ไว้ประมาณบาทหกสิบเดี๋ยวให้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับแต่ว่าจริงๆก็คือใช้เส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับก็อาจจะเกินจากบาทหกสิบเล็กน้อยนะครับลักษณะตรงนี้ก็คือถ้ามันมีการย่อตัวเราไม่หลุดมาก็แปลว่าในตำแหน่ง
ค่ะ
high เดิมเนี่ยเราหวังได้นะครับแต่ถ้าเกิดย่อมาแล้วหลุดเนี่ยลักษณะของเทคนิคก็คือจะไปสร้างฐานใหม่ในตำแหน่งที่ต่ำลงครับ
ค่ะ อ่ะ งั้นมาดูยาวอีกนิดนึง พี่มาบอกว่าพอดูระยะยาวปุ๊บ อันนี้แหละที่น่ากังวลใจ
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าเราเห็นว่าราคาหุ้นของแสนสิริเนี่ย sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้ม
ใช่คือคือจะเห็นว่าการ sideway ของเขาเนี่ย sideway ออกด้านข้างมาเป็นระยะเวลานานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกทั้งในเรื่องของเงื่อนไขเนี่ยถ้าเกิดเราเราใช้สูตรของ ดี บี เอส เนี่ยการที่เขาลงไปเจาะ low เนี่ยต้องบอกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องการที่จะเป็น new low คือหมายถึงก่อนที่เขาจะ rebound ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นในในภาพใหญ่ต้องบอกว่าถ้าถ้าเป็น new low เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ใน sentiment ตลาดแบบนี้นะครับงั้น การที่เราเล่นในในเงื่อนไขก็คือซื้อตามค่าบวกแล้วก็ใช้เงื่อนไขในการขายที่ตำแหน่งแนวต้านนะครับก็คือประมาณสักบาทแปดสิบเนี่ยก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยพอสมควรครับ
ค่ะ แต่การมี New Low สำหรับนักลงทุนที่ต้องการซื้อแล้วถือระยะยาวจริงๆ เราถอยมาตั้งรับที่เท่าไหร่ถึงจะเป็นโซนที่ปลอดภัยคะ
โดยหลักนะครับคือคือถอยเป็นภาพระยะสั้นเนี่ย จะเป็นตัวครอบคลุมให้ภาพระยะกลางดีด้วยดังนั้นถอยลงได้เต็มที่ก็คือบาทหกสิบนะครับที่จะเป็นตัวตำแหน่งที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าถอยเกินนะครับหมายถึงว่าถอยเกินจากบาทหกสิบเนี่ยเเวลาเล็งอาจจะต้องแบบเผื่อภาพยาวๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นโลเดิมหรือนิวโลครับ
อืม ค่ะ อ่ะ งั้นให้พี่มาร์คสรุปให้คุณผู้ชมฟังสำหรับกลยุทธ์การลงทุนโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคกำหนดจุดลงทุนสำหรับแสนสิริอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับถ้าเป็นในแง่ของการเล่นสั้นสิ่งที่ต้องคุมก็คือในเรื่องของค่าเฉลี่ยสิบวันหรือราคาหุ้นบาทหกสิบ ไม่ต่ำกว่าแปลว่าเล่นสั้นได้นะครับ target ในการขายสักบาทแปดสิบนะครับซึ่งซึ่งเป็นลักษณะการเล่นขายสั้นๆนะครับถ้าจะถือต่อเนี่ยก็รอให้ทะลุผ่านไปก่อนนะครับซึ่งจะเป็นเป็นเงื่อนไขที่ดีนะครับงั้นในภาพนี้ก็คือวางบาทหกสิบสำหรับเงื่อนไขในการเล่นสั้นรอบนี้ครับ
ค่ะ approve ไหมคะ
เล่นสั้นตามเงื่อนไขนี้ approve ครับ
อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นช่วงสำหรับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคจับจังหวะสำหรับการกำหนดจุดซื้อจุดขายหุ้นของแสนสิริในวันนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่มามากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะให้โปรแกรม BrainBOX ช่วยให้เราสร้างความมั่นใจมากขึ้นกับการลงทุนในหุ้นของแสนสิริค่ะ